รายการ Safe Save Drive ในวันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคม 2565 มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์นำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Special Talk วันนี้มาคุยกันเรื่อง ราคาน้ำมัน ตัวแปรสำคัญกับพลังงานในรถยนต์อนาคต ช่วงติวเตอร์จราจรโดยคุณเอกศรีวรจักรเสาร์นี้มาในคำถามที่ว่า ขณะที่ท่านขับรถ ท่านถูกตรวจพบว่ามีแอลกอฮอล์ในร่างกายเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด มีโทษอย่างไร ช่วง AUTO NEWS ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง MOTOR SPORT โมโตจีพีวิถีไทย การันตีความยิ่งใหญ่ รัฐบาลประกาศความพร้อม ระเบิดศึกสองล้อชิงแชมป์โลกสนามประเทศไทย ช่วง AUTO STORY เรื่องราวของคนรักรถ โดยคุณเอกศรีวรจักรเสาร์นี้ผมขอได้เชิญทุกท่าน รับฟังบทสัมภาษณ์ คุณสมชายจีนประชา ผู้ก่อตั้งและดูแลคลับ KE70 Thailand กับงาน meeting 70 Day 2022 งานฉลองครบรอบ 7 ปีของคลับ KE70 Thailand ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 ณ ตลาดนัดเลียบด่วน 2 5 แยกวัชรพล แฟนๆรถเรโทรทุกรุ่น ห้ามพลาดฟังนะครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube SAFE SAVE Drive on line และทาง Facebook www.facebook.com/safesafedrive ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรพานุสิทธิ์ คุณอัฐาในเรือ และคุณเอกศรีวรจักร อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ